สวัสดีครับ ตอนนี้จะทำการ debug timer 1 overflow interrupt เราก็จะดับเบิลคลิกขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เป็นภาพใหญ่ เราจะ interrupt นะครับ ก็หมายความว่ามันจะทำงานในฟังก์ชันหลักนะครับ เมื่อทำงานรอบแรกเสร็จก็ทำงานเข้ามาทำงานที่ while 1 while 1ก็คือคำสั่งวนลูปไม่รู้จบ มันจะทำอยู่อย่างนี้ พอถึงจุดที่เราตั้งค่านะให้ interrupt นะครับ เช่นถ้าเราตั้ง 5 millisec มันก็จะ interrupt เมื่อได้ 5 millisec มันก็จะกระโดดจากคำสั่ง while 1อันนี้ไม่มีงานทำก็จะอยู่ standby เฉยๆ พอถึง 5 millisec มันก็จะกระโดดข้ามมาที่ฟังก์ชัน interrupt ISR เนี่ย interrupt service routine นะครับ timer 1 overflow vector timer 1 overflow vector นะครับ แล้วก็จะเข้ามาทำก็จะทำนะครับ แล้วตรงนี้เราจะเซตค่าให้มันเป็น 5 millisec นะครับ เซตค่าให้มันเป็น 5 millisec แล้วก็ทำงาน port A กับค่าเป็น port A หมายความว่า port A ติดแล้วก็ port A ดับ ติดดับติดดับ ก็เป็นไฟกระพริบนั่นเองครับ ทีนี้เราจะทำการจำลองนะครับ เราก็จะต้องคลิก debug ครับ คลิก start debug and break ครับ มันก็จะทำการ build ให้เราเสร็จเลยนะครับลูกศรก็จะมาแล้วนะครับการ debug นะครับ เราก็ดูนะครับ ผมจะใช้ step over F10 นะครับ แล้วก็ใช้ reset นะครับ ในกรณีที่มัน hang เพราะว่า simulator ของเขายังไม่สมบูรณ์เลยครับ ยังพัฒนายังไม่ถึงขั้นที่สมบูรณ์ครับ reset นะครับ ก็กดแป้นพิมพ์ shift แล้วก็ F5 ครับ ผมจะกด F10 นะครับแล้ว step over นะครับ ก็คือไปเรื่อยๆครับ ไปทีละบรรทัดนะครับดังนั้นผมก็จะกด F10 ครับ อันนี้ debug ก่อนนะครับสังเกตว่าหายไปแล้วครับ ลูกศร กด F10 อีกครั้งครับ F10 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 ลูกศรไม่มีแล้วครับ มันหายไปแล้ว นี่ผมจะตั้ง breakpoint ไว้ในinterrupt service routine นะครับ มันจะโดดมาในนี้หรือไม่ เราก็คลิกครับ ปรากฏว่า hang ไปแล้วครับ หมุนเลยอันนี้ก็คือ simulator ภายในที่ยังอยู่ในสภาพที่ยังไม่สมบูรณ์เลยครับ การจำลองนั้นก็ในนี้ยุ่งยากมากครับ ก็อยากจะให้ทาง AVR ช่วยปรับปรุง simulator ภายในนะครับ เพราะว่า simulator ของเรานี่เป็นของฟรีใช่ไหมครับ AVRSTUDIO ก็ควรจะทำให้มันดีด้วยนะครับ กลับคืนแล้วครับ แต่ผมติ๊กตรงนี้ครับอ้าวไปอีกแล้วครับหมุนอีกแล้ว มันมีปัญหาขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้ทำไงครับ ผมจะกด reset ครับ shift F5 นะครับ หรือ กดอะไรไม่ได้เลยครับเราต้องรอมันอีกแล้วนะครับAVRSTUDIO เป็นของฟรีครับ อยากให้ทำ simulator ภายในนะครับ ที่ดีกว่านี้ครับ พยายามให้มันเหมือนจริงหน่อยครับ แล้วจะสุดยอดเลยครับ คลิก stop นะครับทางที่ดีปิดทิ้งไปเลยครับ คลิกไปเลยครับ stop แล้วก็ทิ้งไปเลย แล้วก็ เอาขึ้นมาใหม่ครับ ต้องทำขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าไม่ทำขึ้นมาใหม่ ก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขี้เกียจรอแล้ว คลิกขึ้นมาใหม่เลย ให้มันโหลดใหม่ทำงานใหม่นะครับ ซ่อมแซมส่วนที่เสียไป จากนั้นผมก็จะคลิก build คลิก cancel ไปครับ คลิก build คลิก build solution 1 succeed นะครับ0 fail 0 skip คลิก debug คลิก start debugging นี่ปิดไปครับเสร็จแล้วก็ทำการ debug ใหม่ครับกด F10 ครับ มันจะวิ่งมาเรื่อยๆ แต่พอมาเข้าตรงนี้มันก็จะพังอีกนะครับ มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องแก้ไขก่อนนะลบทิ้งไป ไม่ใช่เอาให้มันมีงานที่จะทำในนี้ เมื่อมีงานจะทำใน while 1ปั๊บ มันก็จะอยู่ในนี้ มันก็จะไม่ hang แต่ในของจริงเราไม่มีมันก็ไม่ hang นะครับนี่มัน simulator บอกอย่างที่บอกนะยังไม่สมบูรณ์นะครับเมื่ออะไรทำไม่ได้นะคลิก build ใหม่ครับ คลิก build solution คลิก yes คลิก debug คลิก start debugging จากนั้นก็คลิก F10 F10 กด F10 ไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาที่ while 1ลูกศรนะครับ มันก็จะรออยู่เนี้ยก็เรากดกดกดไปเวลามันยังไม่ได้นะครับ เวลามันยังไม่ได้มันก็ยังไม่โดดนะครับ ถึงเวลาได้มันก็ไม่โดดนะครับ เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์อย่างที่บอกครับ จากนั้นผมก็จะกดตั้ง breakpoint ถ้าตั้ง breakpoint ไว้เนี่ยเรากด F5 นะครับ continue มันจะกระโดดมาครับ กด 5 ครับไม่โดดเหมือนกัน ใช้ไม่ได้ครับผมกดreset ใหม่ครับ Shift F5 นะครับ จากนั้นก็กด F10 แล้วก็ เข้ามาทำใน while 1แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ตั้ง breakpoint แล้วก็กด F5 ใหม่ครับ continue มาได้ครับ เมื่อมันมาได้เราก็ทีนี้เราก็จะต้องดู stopwatch นะครับว่าเราตั้งไว้เท่าไหร่ เอางี้เลยว่าคำนวณเลยครับ การทำงานของมันนะครับผมใช้ 8 เมกะเฮิรตซ์คลิกขึ้นเลยขึ้นมาครับ ที่ on program คลิก accessory คลิก calculator คลิก view คลิก programmer 1หารด้วย 8 เมกะเฮิรตซ์อ๋อไม่ได้นะ เดี๋ยวคลิกเป็นในนั่นก่อนนะลองดูก่อน1หาร 8 เมกะเฮิรตซ์เท่ากับ microsec เห็นไหมไม่ได้ เราต้องใช้เป็น standard ก่อนครับ1นะครับหารด้วย 8 เมกะเฮิรตซ์1หาร 8 เมกะเฮิรตซ์ได้ microsec 0.125 microsec การทำงาน 1 instruction ก็คือ 0.125 microsec ของ AVR นี่จะเป็นอัตรา 1 ต่อ 1 ครับ clock 1ลูกทำงาน 1 ครั้ง เรียกว่า clock 1ลูก1ต่อ 1 instruction เท่ากับ 0.125 ที่ 8 เมกะเฮิรตซ์ทำงานทุกๆ 2.0.125 microsec ถ้าเราต้องการเท่าไหร่ครับ 5 millisec อันนี้เป็น ระดับ microsec นะครับ พอเราหาร meg ก็จะได้ microsec เมื่อได้ microsec 5 millisec ก็คือ 5,000 microsec ผมจะใส่ไว้ใน M บวกก่อนครับ คลิก M บวก มันก็จะเก็บไว้ใน MR นี่นะครับ เก็บยอดรวมไว้ จากนั้นเราก็กด 5,000 microsec ขึ้นมา 5,000 microsec หารด้วยMR นะครับ ที่เราเก็บไว้ว่าได้กี่ครั้งครับ จะต้องนับทำงานกี่คำสั่งกี่ครั้งตก 40,000 นะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่น ต้องทำ40,000 instruction นะครับ จึงจะได้ 5 millisec 40,000 นะครับจำไว้หน่วยสิบร้อยพันหมื่น40,000 ผมเคลียร์ MR ออกก่อนครับ แล้วก็เก็บไว้ในใส่ M บวกไว้ให้เป็น 40,000 ครับ จากนั้นก็ คลิก view คลิกโปรแกรมเมอร์ทีนี้ วิธีการคิด timer 1มี 16 บิต 16 บิตเท่าไหร่ครับ 16 บิตก็คือ 0xFFFF หรือจะคลิก BNI binary เราคลิก1ไป 16 บิตนะครับ 16 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6หรือสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมี 4 ชุดเราทำเป็น decimal ดูสิครับว่าได้เท่าไหร่ 65535 แสดงว่านับสูงสุดได้ 6535 ครับ แล้วค่าที่ 65536 ก็คือ overflow ครับ overflow ก็คือนับเกิน พอนับเกินปุ๊บเขาก็จะยกธงว่าครบแล้ว แล้วเราก็เอาการยกธงนั้นนะมาทำงานเมื่อยกธงปุ๊บมันก็จะเข้ามา เมื่อนับเกินปุ๊บมันก็จะโดดเข้ามาทำงานในฟังก์ชันนี้ ตกลงได้เท่าไหร่ครับได้ 65,535 นะครับ 65,535 หมายถึง 0 ถึง 65,535 เราจะใช้เป็น 6536 นะครับผมจะบวกอีก1 1บวก 1 เป็น overflow นะครับ overflow ต้องนับอีก 1 ครั้ง ก็เท่ากับ 6536 ถูกไหมครับ จากนั้นเราก็ลบนะครับ ลบด้วย 40,000 เราจะเอาว่าเราจะนับเริ่มต้นจากตรงไหน เราก็ใช้วิธีลบนะครับ ลบด้วย 40,000 ครับ ลบด้วยตะกี้นะครับที่เราคิดได้เราก็กด MR เลยครับ ก็เป็นการลบ 40,000 นะครับ แล้วก็เท่ากับครับ นับเท่ากับ 25,536 ครับ จึงจะได้ 5 millisec ครับ จากนั้นคลิก hex ครับ ได้ 6340 นะครับ 63 นี่ก็คือ high byte นะครับ 40 ก็คือ low byte นะครับ แล้วก็ 63 ไปใส่ไว้ใน high byte ครับ TNT 1S นะครับ จากนั้นก็ low byte ครับ C0 ครับ C0 ก็คือ TCN T1L ครับ คือ low byte จากนั้นก็คลิก build ครับ build solution แล้วก็คลิก yes จากนั้นคลิก successful นะครับ แล้วคลิก start debug มาใหม่ F10 ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมเอา stopwatch ขึ้นมาจับเวลาครับ ที่ debug ที่ window ที่ stopwatch processor view นะครับ processor view จากนั้นก็ความถี่ตรงนี้ต้องตั้งเป็น8 MHz นะครับ เพราะเราใช้8 MHz stopwatch ครับ จากนั้นผมก็จะ run เลยครับ run ก็คือ continue ที่ continue มันเราต้องตั้ง breakpoint ไว้นะครับ กด F5 เลยครับ มันก็จะมาตายอยู่ที่ตรงนี้ มันจะเข้ามาแล้วครับ เมื่อครบ5 millisec มันก็จะโดดเข้ามา เพราะมันจะ standby อยู่ที่ while 1จนกว่าจะได้5 millisec พอได้5 millisec มันก็จะ interrupt เข้ามาในนี้ พอทำงานในนี้เสร็จปุ๊บมันจะกระโดดเข้ามาในฟังก์ชันหลัก ฟังก์ชันหลักก็เข้ามาที่ทำงานที่ while 1ส่วนตรงนี้ทำงานครั้งเดียวนะครับ ฟังก์ชันหลักเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้เขาจะทำงานไปแล้วครั้งหนึ่งก็ไม่ทำอีกต่อไป มาทำที่ while 1เท่านั้น กระโดดเข้า while 1เลยปุ๊บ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  เมื่อทำตรงนี้เสร็จปั๊บกระโดดเข้ามาฟังก์ชันหลัก ด้วยมาที่คำสั่ง while 1คำสั่งวนลูปไม่รู้จบนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเคลียร์ครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ reset stopwatch จากนั้นก็คลิกกด F5 นะครับ เพื่อให้มัน run เข้ามาในนี้เลยครับ เราจะดูเวลาครับ5 millisec หรือไม่ กดปุ๊บ5 millisec ถูกต้องครับ ได้5,000แล้วก็มีเศษ2 5,000กับ2นะครับ ก็คือ5 millisec นั่นเองครับ เกินนิดหน่อยครับ5 millisec เกินมา.002ครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ display time in millisec นะครับ จะได้ดูง่ายๆครับ ได้5 millisec เป๊ะๆนะครับ เพราะว่าเศษมันจะอยู่หลังตัวศูนย์นี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อย่างนี้สุดยอดครับ การคำนวณก็แค่นี้ครับ ง่ายครับ เดี๋ยวตอนหน้าครับ เราจะลอง debug ด้วย IOView นะครับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ